เดี๋ยวเราจะไป implement Prim ต่อเลยนะฮะ สิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในโลกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ครับ คือ Prim's algorithm นี่นะฮะ อันนี้จะมีความโกงอย่างหนึ่งครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะเขียน Prim's algorithm ให้ดูนะครับ ถ้าคุณจำได้เนาะ Prim's algorithm อ่ะมันมันทำงานยังไงจำได้ไหมฮะ Prim's algorithm เนี่ยมันก็จะเริ่มจากเอ่อจำจำจำ Prim's algorithm ได้ไหมฮะในการหา minimum spanning tree เริ่มต้นมันจะเริ่มจาก node node หนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็ดูว่ามันไอไอหมอเนี่ยติดกับใครใช่ไหมแล้วก็ edge ที่ต่ำสุด ที่ติดกับมันมาเติมใช่ไหม ตัวต่ำสุดก็เติมเข้าไปกลายเป็นก้อนนี้ แล้วก็ดูว่าในบรรดาของที่มันติดกันเนี่ย edge ต่ำสุดคือใครสมมติว่าอันนี้ อันนี้ต่ำสุด ก็เติมนี้เข้าไป แล้วก็ดูว่าติดต่ำสุดเป็นใครก็เติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือใน Prim's algorithm เนี่ย คุณจะมีเซต S แล้วคุณก็หาว่าใครที่มี edge ออกจาก S ที่ weight ต่ำสุด แล้วคุณก็ weight ต่ำสุดเป็นอันนี้ไอ้นี้ใช่ไหมคุณก็เติมอันนี้ แล้วคุณก็เอาอันนี้ใส่เข้ามาใน S นะมันก็จะเหมือนเอ่อพารามิเซียมแดกของนะครับ ก็เอาของใกล้สุดแดกไปเลยกิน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 แบบนี้นะฮะ แต่ว่าสังเกตว่าเอ่อโครงสร้างการทำงานมันอ่ะ มันเหมือน Dijkstra เลย แต่ว่าต่างกันนิดเดียว ต่างกันนิดเดียวนะฮะ นิดเดียวจัดๆเลยครับ คืออันนี้ครับ มันเอาตัวใกล้สุดใช่ป่ะ Dijkstra มันเอาใคร เอาตัวที่มีค่าประมาณต่ำสุดใช่ป่ะ แต่ใน Prim อ่ะ มันเอาตัวที่มี edge weight ต่ำสุดนะฮะ เพราะฉะนั้น หน้าตาของอัลกอมันจะเป็นแบบนี้ครับ คือถ้าเราสังเกตว่านี่ผมเอาโค้ด Dijkstra มาเลยเนาะ เอ่อโค้ด Dijkstra คือแบบนี้ครับ แต่ว่าผมจะทำอย่างนี้ครับ ก็คือ นี่ครับ นี่คือ Prim's algorithm ครับ แต่ว่ามันไม่ได้จำว่าใส่ edge ไหนใช่ป่ะ คุณก็ต้องจำนิดนึงว่าเอ่อ parent ต้องเติมนี้เข้าไปครับ ถ้าเติมนี้ไปปุ๊บคุณก็จะได้ว่าใคร คุณไปต่อในจากใครเนาะ จาก parent ตรงนี้คุณก็จะเอ่อหรือไม่ก็เติมสั่ง t เท่ากับเซตว่าง อันนี้ก็คือ t เท่ากับ t union เอ่อ edge อ๋อไม่ใช่ ต้องต้อง ต้องเก็บ parent ไว้ก่อนเนาะ พอเติมพอเติม v เข้าไปคุณก็จะสั่ง t เท่ากับ t union คุณจะเติม edge เข้าไปที่ว่า ใครใครเป็น edge ต่ำสุดที่ทำให้มันเข้ามาในเข้ามาในเซต S นะฮะประมาณนี้ อันนี้ที่ที่ที่ node ตั้งต้น S มันจะพังนิดนึงนะฮะแต่ว่าไอเดียจะเป็นประมาณนี้นะฮะคุณอัปเดตค่านี้ นะฮะ เนาะก็คือคุณสามารถใช้ Dijkstra algorithm แล้วก็ปรับค่าได้เลยก็คือ สิ่งที่แตกต่างระหว่าง Prim กับ Dijkstra ก็คือว่า Dijkstra มัน มันเก็บระยะ มันไม่ได้เก็บความยาว edge อย่างเดียวเนาะมันมีความยาวจาก S ไปที่ W แล้วที่ W ไปที่ node ของคุณ แต่ถ้า Prim คุณใช้ความยาว edge อย่างเดียวก็คือเอาเอา ดี วี เนี่ยทิ้งไปเลยครับ ก็ใช้ แอล อี อย่างเดียว นะแล้วก็ที่เหลือก็รันได้หมดเลย เพราะฉะนั้นตัว Prim algorithm เนี่ยคุณก็สามารถ ใช้เอ่อ data structure ตัวเดิมเลยนะฮะ ก็คือคุณทำไงครับ เหมือนเดิม คุณก็รัน n รอบแล้วก็ใช้ คุณก็ใช้ extract min แล้วก็ใช้ decrease key เนาะ เพราะฉะนั้น Prim ถ้า element แบบคนขี้เกียจก็จะเป็น O n square นะถ้าถ้า element แบบคนขยันนิดนึงก็คือจะเป็น O n บวก m log n ประมาณนี้นะฮะ เมื่อ จำนวน vertex แล้วก็ m เท่ากับจำนวน edge อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นคุณเขียน Dijkstra คุณก็เขียน Prim ได้นะครับ ไม่ไม่แทบจะเอาโค้ด ถ้าคุณเขียนเป็นโปรแกรมอ่ะคุณเอาโค้ดมาแก้ ได้เลยนะครับมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับมันต่างแค่ ต่างแค่ไม่มีตรงนี้เนาะ เหมือนจริงๆเอ่อตัว Prim algorithm นะฮะถ้าเราจะวิเคราะห์แบบละเอียดเนาะ คือหรือพยายามทำให้มัน modular เนี่ยเราจะได้ว่า running time ของมันนะฮะ running time ของมันเนาะ ก็จะเหมือน Dijkstra ก็คือ ก็จะเท่ากับ O ของ n คูณกับเวลาที่คุณรันใน extract min ใช่ไหม บวกกับ m คูณกับเวลาที่คุณใช้ในการ decrease key นะฮะ อันนี้เวลา เนาะถ้าเกิดคุณจะวิเคราะห์ละเอียดมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเหมือน Dijkstra นะฮะเพราะมันมันแทบจะเป็น Dijkstra เลยนะ ซึ่งจริงๆถ้าคุณเป็น Dijkstra คุณจะเซ็งนิดนึงครับเพราะว่า Dijkstra แม่งก็เสนอ Prim's algorithm เหมือนกันคือ เออคือ Prim's algorithm เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอัลกอของ Dijkstra เหมือนกัน แต่ว่าโอเคมันเสนอก่อนครับ ก็เลยไม่มีใครเรียก Dijkstra algorithm ไม่งั้น ไม่งั้นคุณจะงงจัดครับเวลาพูด Dijkstra algorithm เออตกลงเป็น Dijkstra อันไหนอะไรเงี้ยแต่แต่เราจะไม่งงเพราะว่าเวลาพูด Dijkstra algorithm จะหมายถึง shortest path นะเป็นหลักนะโอเคโอเค ทีนี้เออแบบฝึกหัดข้อสองเรานะฮะแบบฝึกหัดข้อสองคือเออแบบฝึกหัดข้อสองนะฮะคือ เราจะเขียนเอ่อ Prim's algorithm นี่แหละฮะแต่ว่าเออแต่ว่า edge cost มีแค่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะฮะทีนี้เราอยากได้อัลกอที่รันในเวลา mn m บวก n ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณดูโครงโครงของ running time แบบละเอียดของเราแล้วเนี่ยแปลว่าเราต้องทำอะไรครับ เราต้องเราจะใช้เราจะเราจะหา data structure ที่มา implement เอ่อตัวตัว priority queue สำหรับกรณีนี้ที่ extract min ทำงานได้ในเวลา O หนึ่ง แล้วก็ decrease key ทำได้ในเวลาในเวลา O หนึ่ง ในกรณีพิเศษที่เรามี edge cost แค่สามค่า โอเคไหมฮะ ซึ่งถ้า edge cost มีสามค่า คุณน่าจะหาวิธี implement ได้ครับ ที่มัน extract min O หนึ่ง แล้วก็ decrease key O หนึ่งครับ ลองคิดดูนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยเฉลยครับ อ่ามาดูกันนิดนึงนะฮะ เรามาจินตนาการการทำงานของเอ่อตัวเอ่อ Prim's algorithm สักนิดหนึ่งก่อนครับ คือสมมติเรามีกราฟมานะ มีกราฟมา เดี๋ยวเราดูตัวอย่าง เอาเอาตัวอย่างจากกราฟเดิมที่เราเคยมีในรูปแล้วกันนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค สมมุติว่าเราเรา run Prim เนาะ เราจะเริ่มจาก vertex หนึ่งใช่ป่ะ ลองเรามาไล่ไปด้วยกันนะฮะ ใครใครใครไม่ค่อยมั่นใจอัลกอริทึมกรุณาให้ความสนใจนิดนึงครับเผื่อจะเข้าใจเราก็ประหยัดเวลาคุณในการเตรียมสอบต่อไปนะฮะ เอ่อหลายคนบ่นว่าเวลาไม่ค่อยพอนะฮะ ก็พยายาม optimize การใช้เวลานิดนึงฮะ ถ้าใครคิดว่า เอ่อตั้งใจเรียนในห้องเพิ่มขึ้นนิดนึงจะประหยัดเวลาดูหนังสือข้างนอกได้เยอะก็รบกวนด้วยนะฮะ ถ้าใครคิดว่าดูหนังสือเองเร็วกว่าก็ตามสบายไม่ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าใครจะไม่ดูหนังสือเลยก็ตามสบายไม่ว่ากันนะครับโตๆกันแล้วนะฮะโอเค เริ่มต้นเราก็จะมีหนึ่ง vertex อยู่ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะดูว่าเอ่อ cost ที่คุณจะเข้ามาจิ้มตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นที่ vertex เนี่ยเราก็จะเก็บ สิบสาม อันนี้ก็จะเก็บ สิบเก้า ใช่ไหมทีนี้ใครเอาเข้ามาต่อประหยัดสุด สิบสาม ใช่ไหมคุณก็จะเอาที่เหลือพวกนี้ก็จะเป็น infinity หมดนะฮะ เราก็จะใส่ไว้ เพราะฉะนั้นไอในก้อน heap ของเราจะเป็นไง ตอนนี้ในก้อน heap เราก็จะมี สิบสาม B อยู่เนาะ มี สิบเก้า D แล้วก็มี infinity ของ C infinity ของอะไรเต็มหมดเลย นี่คือของที่อยู่ใน heap ของเราใช่ป่ะ เนาะ นี้เราก็เอาตัวน้อยสุดมาแล้ว extract min มาได้ก้อนนี้ใช่ไหม เราก็เอามันใส่ ใส่มาตรงนี้ เห็นไหมฮะ ทีนี้เอ่อจากตรงเนี้ย คุณไปปรับค่าอะไรอีก แปลว่าคุณเห็น C แล้ว C วิ่งมาจากก้อนเราห้าใช่ไหม เราปรับนี่เป็นห้าใช่ป่ะ เราก็ไป decrease key ตรงนี้ก็จะเป็น ห้า C ไอหมอนี่เท่าไหร่ สี่ ก็ไป decrease key ก็เป็น สี่ D รวมทั้งหมอนี่ด้วย อันนี้เท่าไหร่ครับ สิบเก้าเจอสิบเป็นครับ แต่ว่าเชื่อมเชื่อมเข้ามาไม่ใช่ไม่สิบเก้าแล้วเป็นสิบแล้วใช่ป่ะ มันก็ปรับนี่เป็นสิบ ก็ decrease key ตรงนี้เป็น สิบ D โอเคไหมฮะ อันนี้ความแตกต่างระหว่างอันนี้กับ Dijkstra Dijkstra ตรงนี้จะไม่ จะไม่ใช่สิบใช่ไหม Dijkstra จะเป็นสิบสามบวกสิบใช่ป่ะ มันต้องมีระยะวิ่งมาด้วย แต่ว่า Prim Prim ไม่สนใจ Prim สนใจแต่ edge cost อย่างเดียว โอเค นั้น step ต่อไปมันจะดึงใครมาครับ ใครถูกสุดตอนนี้ สี่ใช่ไหมคืออันนี้ใช่ไหมคุณก็ extract min ได้หมอนี่แล้วคุณก็ งอกมากินนี้ครับ นี่เนาะนี่ edge ที่เติมไปก็มีอันนี้ มีอันนี้ อย่างนี้ ทีนี้ถ้าคุณอัปเดตใครครับ อันนี้อันนี้สิบสองกับสิบไม่ไม่อัปเดตอะไรใช่ป่ะ ไม่มี decrease key อันนี้ กลายเป็นแปด อันนี้กลายเป็นเจ็ดใช่ป่ะ มีใครอีกไหม ไม่มีละใช่ไหมก็เป็น F แปด F เจ็ด G ตัวถัดไปก็จะเป็น C ตัวนี้เนาะ คุณก็จะเอ่อ คุณก็จะกินมันด้วย ก็มีเอง แบบนี้ โอเคไหมฮะ พอนี้เสร็จคุณก็ไปอัปเดต ทีนี้ ไอ้ก้อนเนี้ย นี่คือไอ้ก้อนที่เป็น heap ของเราเนาะ ซึ่ง ซึ่งถ้าเราใช้ binary heap ในการ implement อ่ะ ก็จะเวลาเป็นตามที่เราระบุใช่ป่ะ แต่นี้ลองคิดนิดนึงครับ อันนี้เคสที่เรา edge มันเป็นค่าต่างๆเนาะทีนี้ถ้า edge มีค่าแค่สามแบบ ไอ้ก้อนนี้เราจะ implement ไงให้มันเร็วครับ ถ้าไอ้ก้อนนี้มี edge แค่สามแบบทำไงครับ คุณก็มีไปครับ คุณก็มีสาม list ใช่ป่ะ คุณก็มีสาม list list ของคนที่เป็นหนึ่ง มีใครบ้าง คนที่เป็นสองมีใครบ้าง คนที่เป็นสามมีใครบ้างใช่ป่ะ เวลา extract min คุณทำไงครับ คุณก็มาดูอันนี้ก่อน เอาหนึ่งออกก่อนใช่ป่ะ ถ้าหนึ่งไม่มีก็ไปดูสองสองไปดูสามคือก็มีแค่สาม list เอาของจากคิวที่มีแค่สามคิว ไม่ต้องเป็นคิวด้วยเป็น list ก็ได้ ไม่ต้องเรียงตามหาอะไรเลยก็ได้ มี list แค่สาม list เอาของออกจาก list อันแรกที่มีใช้เวลา โอ หนึ่ง เพราะว่ามีแค่สาม list ใช่ป่ะ เวลา decrease key ทำไงครับ มันก็อาจจะแบบ อ๋อ เปลี่ยนจากสามเป็นสองก็ลบ ลบอันนี้แล้วก็มายัดใส่ตรงนี้ ก็ โอ หนึ่ง ใช่ป่ะ หรือเปลี่ยนจากสามเป็นหนึ่งก็ก็ก็ย้ายได้เลย คือ decrease key ก็ โอ หนึ่ง extract min ก็ โอ หนึ่ง นะมันก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นถ้ามี cost แค่ หนึ่งสองสามคุณก็ทำแบบนี้ คุณก็ทำแบบนี้แล้วก็มีสาม นะแล้วก็คุณก็ extract min ได้ในเวลา โอ หนึ่ง เนาะแล้วก็ decrease key ก็ใน โอ หนึ่ง เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ทำแบบนี้นะฮะ